ไปตรงนั้น
เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม
ไปตรงนั้น
CommonBaby CH
ไปตรงนั้น
อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม
ไปตรงนั้น
Garena ฟรีฟรีสะดอกว่านี่เอาแล้วครับวันนี้สุ่มมาอีกแล้วในโหมดแรง สี่คนนะจ๊ะ ในโหมดอะไรวะ Next Terra นะครับผมโอ้โห คนคือหลายแท้เอาแล้วครับวันนี้เราจะไปลงกันที่ บ่อตมบ่อโคลนนะฮะเออดูเหมือนว่าคนคือสีลายแต่ว่าหาหัว ไปก่อนต้องเฮาไปหาเก็บปืนก่อนอ่าละไปทางพี่ดูมันมีอย่างอู้มีปืนหลังคามาท่านผู้ชมเฮ้ยไปเฮาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาได้ปืนแล้วมันอยู่ไสละบัดนี้คนอุ้ยยิงกันทางบุญมันอยู่แต่อุ้ยนั่นเองหลังคาหลังคาหลังคามึงเห็นหยังเรียบร้อยดาวหนึ่งตายจ้อยหาหัวลาดมูลาดเข้าเจ้า หาหัว เขายิงดาวไว้เขากับเอาของเขาอุ้ยลูกซองมาท่านผู้ชมสวยจังหวะนี้มีอะไรโอ้โหสกาว่ะอุ้ยเดี๋ยวดึงบ่ขึ้นห้าโอ้ยบักคานนี่มาใส่มึงมาแต่ใส่ละมึงจะเอาบ่อุ้ย เกลือไม่ตายกูห้าหัวมาลอยกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว ซ้ำทิ้งไปเลยเออตรงนี้มีอะไรโอ้โห สกากูยังบ่ทันได้เก็บอยู่ <laughs> ว่ามันสิตายย้อนสกาเดี๋ยวนี้ห้าหัว เอาเถอะครับ วันนี้เปลี่ยนชุดมาแล้วนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ว่าซ่านห้าหัวเออเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีคนมาอีกว่ะท่านผู้ชม มันยืนอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังหูทิพก่อนมันอยู่ข้างนอกว่ะเอ้ยนั่นเนี่ยมึงมายังหรอมึงมายังมึงมายังหรอหุ้ยเลยยิงบ่ตายห้าหัวมึงจิไปไหนมันจิไปไหนมึงจิไปไหนโอ้ยยิงบ่ถือห้าหัวเอา เพื่อนเอาไปกินจ้อย ซ้ำตายไปเลยจังหวะนี้เก็บของมันอืม ไปบอกมัน ลาคิวเฮาเฮาก็เก็บของมันตัวปื๊ดเมื่อกี้เมีย ยิงลูกซองไปตั้งบักเติบเติบเติบบ่ตาย เสียดายเอาไม่เป็นไรครับผมแล้วก็เอาลูกซองมาแล้วจังหวะนี้ ได้ลูกซองมาแต่ว่าเรามีลูกซองเลเวลหนึ่งนะเมื่อกี้เราก็จะมาเออเอาลูกซองเราหนะเออสวยงามครับเนี่ยหมดหรือยังเนี่ยทางนี้เนี่ยอุ้ยเพื่อนดาวท่านผู้ชมเมียนไปตายแต่โอ้ยสามร้อยเมตรห้าหัวดากมึงโอ้ยตายรวดปักห้าปอบเออเอาไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่าอุ้ยมันมีบัตรสามร้อยบาทท่านผู้ชมขั้นสุดว่ะสงสัยมันเอ่อลด ลดราคาว่ะเออแล้วก็เราก็เอามาอะไรนี่แจมเมอร์ไม่รู้เรื่องเออบ่หูจัก เอาละครับ หลังจากเก็บของแล้วเราก็จะไปนู่นไปหาเปิดของเปิดกล่องตัว โอ้มีคนยิงว่ะโอ้มันยิงกูตัวนี้ห้าขวาอุ้ย ว่ามันยิงไผมึงยิงกูมึงยิงกูบ่ล่ะเฮ้ยเจ็บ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  ยังไงฮะเพื่อน โมกูบ่ได้อยู่หันวะ โมกูอยู่ไสวะโอ้โหเมื่อกี้มันมีคนชุบนะว่าจะมายิงมันซะหน่อยแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยิงแล้วแหละดูทรงเฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
ได้ละ เบอร์สาม จัดการมันแม่หมู่นี่เหม็นสาบฮิอืมเห็นบ่นี่เหม็นสาบฮิตั้งชื่อหยังบ่ตั้งหาขัวดากโอ้ยเอามันทำไมมันอยู่ไสหืม มันอยู่ไสล่ะหมอ ตามหามันเอ้ย อยู่ไสวะเฮ้ยมีเสียงตอกแตกตอกแตกว่ะเฮ้ยมันตอกแตกตอกแตกอยู่นี่อยู่ไสวะอุ้ยข้างในบ่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยข้างในข้างในเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งดูโอ้จ๊ะอุ้ยบ่มีวะเอ้าอยู่ข้างใดอุ้ยข้างเทิงตัวนี้หาขวดดากอุ้ยยังไงแล้วมึงไปไสแล้วอุ้ยแล่นไปแล้วแล่นไปแล้วอุ้ยใส่กูอุ้ยมันมีตัวใส่มึงมาหยังร้อยตีซุ่มขี่ร้อยเนี่ยมึงจะเอาไหนแล้วซุ่มขี่ร้อยอ่ะมันสิไปไสมันสิไปจั่งใดล่ะมันสิไปจั่งใดล่ะอุ้ย
พบศัตรูแล้ว
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เฮาเด้บ่แม่นมันสิเจ็บ <laughs> หาขวดดากเดี๋ยวพันยาก่อนอุ้ยเพื่อนดาวว่ะท่านผู้ชม ไม่มีคนเข้าหลังว่ะเฮ้ยมึงขี่ไปไสล่ะหมอแล้วไปมึงเอาบ่มึงเอาบ่หูยเต็มเต็มหลังฮะจังหวะนี้มันไปไหนล่ะโอ้ยมันแล่นไปแล้วมึงอยู่ไสล่ะอุ้ยนั่นเองนั่นน่ะอุ้ยหาหัวเดี๋ยวมึงมาเลยแม่อุ้ยเรียบร้อยกูแม่นหัวหลุดเลย กำลังซักลูกซองมาไอ้ว่าเบิดพอดีหาหัวดาก ตายจ้อยกูเด้อ โอ้ยได้เรียนบ่น้อวะสะซุ่มมาแบบจักพ่อผู้ใดเบิ่งมันแต่งตัวอยู่นี่หาหัว โอ้ยยังไงเอาเหมือนสาบเฮียตัวตึงฮะจังหวะนี้โอ้แล่นติดเสาเอาเอาออกไม่ได้เอาโอ้ย เลยสิตายย้อนเสาละหาหัวดาก <laughs> ยังไงเอาเหม็นสาบเฮียยังไงครับเปิดเข้าไปโอ้โหยิงนัดละสิบกว่าตายบ่ล่ะเอาฟันเอาฟันหยังล่ะเอาเขาจะเอาปืนยิงมึงฟันหยังโอ้ยดาวว่ะดาวจนได้ว่ะท่านผู้ชมโอ้มันก็ดาวมันอยู่ได้ละ มันไปเสร็จแล้วอุ้ยจะเดินมาซ้ำว่ะท่านผู้ชมเอ้าหาเห็นบ่ล่ะศพน่ะหาเห็นบ่ล่ะเอ้า หายเอาหาบ่เห็นเอามึงสิแล่นไปไส แล่นไปไสล่ะหมอโอ้ยหาบ่เห็นมึง ว่ามันบ่ได้ไปไสดอก <laughs> มันอยู่หลังหลังประตูนั่นแหละบักห่านี่มันซัว
ตื่นตัวเข้าไว้
หาบ่พ้อ <laughs> ยังไงว่านั่นน่ะเห็นบ่น่ะว่าแล้วว่าซัวหลาย <laughs> เอาละเพื่อนก็มีอะไรไหมเนี่ยโอ้ฝั่งนี้มีโอ้ ฝั่งนี้มันมี เหรียญตั้งพันแปดครับผมท่านผู้ชมจังหวะเฮ้ยมีคนมีคนมึงเจียวไหนโอ้โหยังไงเพื่อนโอ้โหแปลงร่างมาท่านผู้ชมโอ้เพื่อนแปลงร่างดูเลือดดูเลือดเลือดมันสิไปไหนมันสิไปไหนโอ้โหมันมีโคโน่ว่ะเอาเอายังไงฮะโคโน่ว่ะโคโน่ว่ะกันโดดออกมาปาดไปโอ้โหเรียบร้อยแตกครับผมเบิร์ดตีจ้า โอ้ย มันก็โหดอยู่ตัวนี้หมู่เฮาก็ได้เหม็นสาบหีมา อู้อ้าว เราได้เกิดใหม่แล้วว่ะท่านผู้ชม เอ้ย มันจะโชว์ตอกโชว์ตัวเหนืออะไรเนี่ย บ่น่าพลาดเลยบ่น่าแลนไปเลยเนาะอืมถ้าเราหลบมุมหลังมันเนี่ยเมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะ หรือว่า เราจะไปเอาของมา โมกูขึ้นเลือดเลือดสำนันวะถือยังวะ ถือยิ่งบ่โอ้ ของกูหายเบิดเลยห้าขวบต้องมาเก็บหอมรอมริบเอาใหม่ <laughs> ต้องมาเก็บของใหม่โอ้ยเนาะห้าขวบดามึงเอาไม่เป็นไรครับผมอุ้ยตรงนี้มีอักว่ะท่านผู้ชมอุ้ยพอได้การอยู่อักนี่ บอกเลยว่าปรับปรับปรับเลยยิ่งอ่ะเออเดี๋ยวในนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โห เกลี้ยงเกลี้ยงเลยโอ้ยขัดก็แม่บ้านมาทำความสะอาดกูเกิดไหลบ่มีหามันยังเออในนี้มีอะไรโอ้โหมีแต่เตียงเปล่าๆ เอาไปข้างบนหาเก็บของ เอาแล้วครับหลังจากเก็บของได้สักหน่อยแล้วได้เหรียญมาสามร้อยเออ เราก็มาซื้อของก่อนแล้วกันครับผมอ๋อมีของฟรีว่ะท่านผู้ชม ของฟรีเองมักตัว ของฟรีกินได้เบิดมือของซื้อเบิดมือก็บ่กินห้าขวบ <laughs> เอาละมันเหลืออีหยังเนี่ยอู้สวยงามเว้ยเดี๋ยวมีคนยางมาเอามึงยางมายังร้อยลังตีหือเรียบร้อยดาว มึงอย่าจื้อตายไปครับผม เรียบร้อยป้นของโหไอซ์บอลไอซ์บอลเก็บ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  ไม่งั้นโมกูมาลอยติวะ มันคือหายเร็วเถอะของ อือหือ ว่าแต่เนี่ยนี่หายแล้ว อาหัวดากเมื่ออุ้ยอุ้ยมีซ้ายยิงกันว่ะท่านผู้ชมแตกมาละมึงแตกมาละโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บบังอ่ะ มันเปิดโคโน มันเปิดโคโนแล้วมูมันอยู่แต่เราอุ้ย สับแมงเลยสับแมงเลยบอกสับแมงเลยบอกอุ้ยแตกแตกบังคับดาวแล้วอู้เรียบร้อยถือกูร้อยมึงถือร้อยคิวแล้วจังหวะนี้เอ้ยไปไปเฮาเขาวงดีกว่าแมงวงเริ่มแห้งแล้วห้าขวดดากมึงไปครับอุ้ยบักนั้นยิงหัวกูแม่งอุ้ยตายซะหน่อยอุ้ยอุ้ยยายายาโอ้โหเกือบไปแล้วห้าขวดไปปิดไอ้บ่กันพันยาก่อนเลยแม่นหมวกเกือบแตกแล้วห้าขวดดากมึงนี่โอ้โห มันห่างเกินฮะนะ กูลอยสักมันยังยิงหัวกูได้มึงอย่าจื้อวะมึงยืนยังขี่กูปานหัวถิ่มเลยจังหวะอู้เพื่อนมาชุบอย่างรวดเร็วเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โห ว่าสีซ้ำเอาคิวเลยได้เนาะมันบ่ได้ท่านผู้ชมเออจังไหนล่ะเจาะเจาะเจาะไปโอ้โหเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมท่านผู้ชมซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งโอ้โหใช่เขาอุ้ยเกือบตายกูแม่งเดือดเลยเก้าห้าหัว โอ้โหบักห่านี่มันมาแล้วมันมาเอาหมูเขาแล้วโอ้ยังไงจังหวะนี้เพื่อนกูดาวใจเย็นเพื่อนแปลงร่างพร้อมบักห่านี่มันจะไปใส่ละหมูโอ้โหไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วมันแลนดิมันแลนดิโอ้โหมึงก็ถึงแต่ว่ามันอยู่ใส่ละมึงออกมาได้ไหมโอ้โหเข่าหัวมึงยังบ่ตายอยู่โอ้โห ว่ามันเลือดห้าร้อยห้าหัวมึง ตายยากกูบาดฮัลโหล เก็บของก่อน เก็บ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 ไอวอเออสวยงามได้ไอวอโอ้ยอีกสามหน่วยกะเก็บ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 อืมในการโอ้มีลูกซองสามด้วยว่ะท่านผู้ชม เล่นมาละเฮอะ เล่นซะหน่อยแล้วกันนะครับผมได้ลูกซองสามเอาของไม่ได้ใช้ทิ้งไปนะครับ อแล้วตัวนั้นที่กูยิงดาวมันได้คิวปะเนี่ยหรือโมกูมาสูบปะโอ้เสียดายวะ ตัวนั้นไหมโอ้มีคนเขามาอุ้ยบักใดนี่มาลอยมือสไนบอกมึงอยากเจอบ่ลูกซองบ่เอามึงเจ้าไหนละหูยเรียบร้อยโดนไปสองเมตรจังหวะนี้ยังไงมาดิครับมาดิครับเรียบร้อยหูมันยิงโดนเราด้วยนะวันนี้กูว่าสวนละกูยิงใส่แตกเลยจังหวะนี้มึงอย่าหาวนะกูบอกเลยพันยาก่อนพันยาก่อนโมกู แม่นดาวเบิดทุกคนเลยหาขัว ตายซะนอกกูไอ้ก่อน ดีนะที่มีไอ้นี่พอดีที่กระโดดนะครับผมนี่ขอเล็งดีๆก่อนเอ้าไปทำแม่ไปจวดจวดนี่ โหยแมงมาตามตีนวะท่านผู้ชม <laughs> นี่เสือปะอีแค่ว่าสั้นหาขัวโอ้ยมันอยู่ข้างเทิงมันอยู่ข้างเทิงข้างล่างก็มีแม่นยิงกันตายแล้วเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนละกันนะฮะอืมสวยงามเออชุบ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 โอ้ชุบไปโอ้ยมีคนมาโอ้โหกูถือยิงหาขวาดักมึงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายซะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าเฝ้าโอ้โหแมงวงโขนแห้งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูบยาสูบยาสูบไปสูบไปพันยาโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมียนเกือบไม่ตายกูหาขวดอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพันยาหมอพันยาเมียเออโอ้ยกดมาจากติดไปไหนได้นี่เอาละสวยงาม บาททีนี้นะแล้วก็กดไปเออไปแล้วบัดนี้บ่สนใจไผสิว่าอีหยังกูไปแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าวงอย่างเดียวครับผมโหดูดิเลือดนะเลือดแม่งลดเป็นหาบเลยโอ้โหลอยมาแล้วกลางจังหวะนี้กลางดงตีเลยโอ้โหไปก่อนวะอู้หลังเขาแล้วโอ้ใจเย็นโอ้โหเลือดเหลือแค่ก็เอาบักข้าเนี่ยมันมีจอยว่าว่าอู้ใจเย็นใจเย็นยาฟาวยาฟาวปะนั่นยาฟาวปะนั่นโอ้หลังเขาใจเย็นโอ้เพื่อนกูนี่หว่าร้อนร้อนมูเจ้าของแล้วได้ยินเสียงตีนนี่กูตั้งไอ้บอยอย่างเดียวเลยหาหัวเอ้ยมันอยู่ไสล่ะบัดนี้ทีเฮ้ย เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าเราว่าซานเอาระเบิดไปแดกมึงเยอะ มึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดหยังอยู่หันนะพระเจ้าโอ้โหโดนไปเจ็ดสิบสามท่านผู้ชมเอายังไงฮะจังหวะนี้มึงโดนหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนว่ะท่านผู้ชมมันหลบดีว่ะไอ้หมอนี่มันหลบดีว่ะท่านผู้ชมโอ้ยยังไงยังไงเอาดาวแล้วดาวแล้วโอ้โหตายจ้อยหาหัวยิงบ่ได้มันไปจังไดโอ้โหเข้าหัว เข้าหัวแปดสิบเก้า บ่ตายเสยวะโอ้ยโอ้ยมันแล่นมาขวามันแล่นมาขวามันไปแต่ละหูยิงบ่ถือจังนั้นเลยหาหัวเอาเอามันแบบมูไหวบ่น้อยิงนั่นน่ะเออยังเพื่อนเอาดาวอยู่บักฮานี่มันเก่งแปลงร่างมาอย่างมึงแปลงร่างมาอย่างโอ้ย แปลงร่างมาแบบนี้มึงอยากตายบ่จังไดล่ะหือเดี๋ยวเก็บของมีอะไรเนี่ยโอ้ของก็บ่มีปานใดเลยหาหัว โอ้ย มันเหลือเท่าไหร่คนละเจ็ดคนว่ะท่านผู้ชม ทีสามมาเลยทีสาม
พบศัตรูแล้ว
ยังไงฮะจังหวะนี้
ของอยู่นี่
โอ้โห ดูเหมือนว่า มันจะอยู่ซ้ายเยอะนะเนี่ยเอาระเบิดไปแดก จังหวะนี้ตัวเดียวอยู่แล้วอยู่ขวาเนี่ยเอามาแลนมามึงแลนออกมาอย่างละหือเรียบร้อย ใส่ก่อนบอกเลยโอ้ยขวาอีกมึงเจ้าไหนล่ะมันจะเป็นยังไงล่ะเพื่อนโอ้โห เราต้องรีบเข้าแล้วจังหวะนี้ ผมว่าวงมันต้องอยู่ข้างหน้าแน่เลยแดนมาก่อนครับผมจังหวะนี้หามองลบก่อนเมื่อกี้มันโล่งไปนะเราอยู่นานไม่ดีนะผมโอ้โหมันสวนมันสวนสวนใจเย็นละเพื่อน เอาบ่ละมาทำแม่มาทำแม่โอ้ยบ่ได้ญาติได้ละโอ้ยเพื่อนกูดาวแล้ว ย่ำกูแลนบ่แลนเนาะสมน้ำหนามึง มันแลนย่ำกูตายเออแลนย่ำกูเข้ามาฮอดพี่แล้วโอ้ยอย่างว่าโอ้ยบ้านี่ลอยเอาเรียบร้อยมูกูดาวอุ้ยเข้าหัวไปมึงเกือบตายกูบอกเลยจังหวะนี้เอายังไงยังไงยังไงออกมานี่หรือเปล่าถ้าออกมานี่กูปาดหัวแท้มึงกูปาดใส่แตกแท้โอ้ดึกระเบิดวะ โอ้หมอนี่มันเหลี่ยมว่ามันเรียนระเบิดเปลี่ยนว่าเอายังไงเอาบักฮานี่มึงแลนไปใส่ละมึงแลนไปใส่ละเรียบร้อยดาวนึงมึงจะเอาคิวบ่ อ๋อซ้ำก็บ่ได้มันอยู่ไกลโพดหาขวารัศมีบ่ถึงเอามึงมาแล้วหูยกระทะเต็มเต็มโอ้โหกระทะสามเม็ด โอ้ยมึงสิตายกูว่าบ่เนาะโอ้ยเดี๋ยวมันปักไอ้บ่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆมึงเฮ็ดหยังมึงยืนชุบหมู่ดิเรียบร้อยไปหวันครับผมดาวสองครับผมจังหวะนี้ เหลือไหนล่ะเหลือตัวสุดท้ายแล้วมันอยู่ไสล่ะ มึงกลับมาได้ไหมมึงกลับมาได้ไหมโอ้ยยิงบ่ตึกโอ้ย เป้าแตกห้าหัวโอ้ยแตกกู โคตรเสียดายเลยเมื่อกี้นะเป้ามันแตกเฉยว่าท่านผู้ชมมันยิงบ่ถือได้จังไหนวะ อยู่ต่อหน้าเนี่ย โอ้ไม่ได้ตั้งไอวอลด้วยแหละพลาดพลาดไปนิดเดียว โอ้โหเงือดไหล เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่ามันก็นัวอยู่นะ แต่ว่าอีกนิดเดียวผมจะเป็นพระเอกเลยนะเมื่อกี้นะโอ้ยอีกนิดเดียวนึงฮะหัวเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ทำขึ้นเพื่อโอ้ยอย่าง บอกว่าภาษาอย่างกูจัดทำขึ้นเพื่อ ความสนุกสนานนะครับนี่เอาละครับสำหรับ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ นะฮะอ่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาเช่นเดิมนะครับผมอ่า สำหรับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย